วันอังคารเปิดแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ไปกับ TDRI
กลับมาสู่ช่วงที่2ของพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะ ช่วงนี้เราคุยกันกับนักวิจัยของ TDRI ค่ะ วันนี้เป็นประเด็นเรื่องของพื้นที่การเรียนรู้เปิดกว้างปลอดภัยเพื่อคนยุคใหม่นะคะ ประเด็นน่าสนใจใกล้ตัวเลย คุยกันกับนักวิจัยของ TDRI ดร.ชาริกาชานันทพิพัฒน์นะคะ นักวิชาการการดำเนินธุรกิจและการพัฒนาที่ยั่งยืนของ TDRI ค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.ชาริกาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยค่ะ
ค่ะ พูดถึงเรื่องงานสัมมนาสาธารณะประจำปีของ TDRI ในปีนี้เนี่ยมีประเด็นสำคัญหลายเรื่องเลยนะคะ นอกจากเรื่องของความแตกต่างความขัดแย้งแห่งช่วงวัยแล้ว ซึ่งในเวทีนั้นเนี่ยอาจารย์สมเกียรติก็ได้อธิบายในรายการในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ปีนี้เนี่ยยังมีอีกเรื่องนึงที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของประเด็นการออกแบบพื้นที่การเรียนรู้วันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะให้ดร.ชาริกาช่วยขยายความให้ฟังหน่อยนะคะว่านักวิจัยมองเห็นความจำเป็นในเรื่องนี้ยังไงบ้างค่ะ
ค่ะก็ประเด็นเรื่องของการออกแบบพื้นที่การเรียนรู้เนี่ยนะคะเป็นประเด็นต่อยอดในการสัมมนาหัวข้อแรกที่กล่าวเรื่องความแตกต่างแล้วก็ความขัดแย้งแห่งช่วงวัยค่ะความแตกต่างตรงนั้นนะคะจริงๆแล้วอาจจะเป็นพลังให้สังคมเราก็ได้อาจจะไม่ใช่จุดที่เป็นการแตกหักอย่างเดียวหากเราเปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสให้เกิดการสร้างความร่วมมือนะคะแล้วก็การเรียนรู้ร่วมกันค่ะแล้วก็ดังนั้นเนี่ยการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ให้คนยุคใหม่ทุกวัยนะคะเข้าถึงได้เป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยจึงจำเป็นอย่างมากเลยในการเพิ่มทักษะเพื่อการปรับตัวต่อความท้าทายที่คนยุคใหม่ต้องเผชิญนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ทำให้เกิดความร่วมมือของคนต่างวัยด้วยค่ะนอกจากความขัดแย้งแห่งช่วงวัยนะคะที่เป็นประเด็นความท้าทายที่อาจารย์สมเกียรติเนี่ยกล่าวไปใน เซสชันที่แล้วนะคะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เราจะเห็นว่ามีปัจจัยมากมายเลยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ท้าทายคนยุคใหม่นะคะคนยุคใหม่ที่เราพูดถึงกันนี้ไม่ใช่คนอายุน้อยอย่างเดียวนะคะแต่เป็นคนยุคใหม่ทุกช่วงวัยเลยไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องโรคระบาดอย่างโควิด -19 หรือว่าการพัฒนาของเทคโนโลยีที่เป็นไปอย่างก้าวกระโดดนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่าภาวะโลกรวนที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ค่ะดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างความเปลี่ยนแปลงนะคะจาก3ประเด็นข้างต้นสั้นๆเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยเห็นภาพว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยกระทบกับชีวิตของพวกเรายังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
สถานการณ์โควิด -19 สะท้อนให้เห็นว่าโรคอุบัติใหม่อาจจะเกิดขึ้นไม่บ่อยนักนะคะแต่ว่ากระทบคนยุคใหม่ทุกช่วงวัยเลยนะคะทำให้ต้องพร้อมปรับตัวกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นโดยเฉพาะมีผลกระทบต่อการศึกษาของไทยนะคะที่โรคระบาดนี้ค่ะมาซ้ำเติมแผลเก่าที่ประเทศไทยเผชิญอยู่แล้วที่เราต้องเร่งพัฒนาทักษะสำหรับศตวรรษที่ 21 นะคะ มากไปกว่านั้นค่ะยังทำให้เกิดแผลกว้างขึ้นเพราะทำให้นักเรียนเนี่ยสูญเสียการเรียนรู้จากการปิดโรงเรียนด้วยนะคะแล้วก็เป็นแผลลึกค่ะที่ทำให้นักเรียนยากจนพิเศษเนี่ยต้องการความช่วยเหลือทางด้านการศึกษาเพิ่มขึ้นนะคะและสุดท้ายค่ะเกิดเป็นแผลเป็นขึ้นเพราะว่ามีภาวะการเรียนรู้ถดถอย ซึ่งภาวะการเรียนรู้ถดถอยเนี่ยจากผลกระทบโควิด -19 เนี่ยหากคิดเป็นมูลค่ารายได้ในอนาคตของนักเรียนที่ถูกกระทบแล้วนะคะจะสะท้อนได้เลยว่าการเรียนรู้ถดถอยเนี่ยคิดเป็นมูลค่าสูญเสียมากกว่า 17 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวนะคะนอกจากวัยเรียนแล้วนะคะโรคระบาดโควิด -19 เนี่ยยังกระทบวัยทำงานด้วยเพราะว่ามาตรการการควบคุมโควิด -19 เนี่ยส่งผลกระทบต่อตลาดแรงงานไทยทั้งในแง่ชั่วโมงการทำงานค่ะแล้วก็ค่าจ้างแรงงานที่ลดลงนะคะรวมถึงการว่างงานที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ในประเด็นที่2นะคะความปั่นป่วนของเทคโนโลยีหรือว่าที่เราเรียกกันว่าเทคโนโลยีเนี่ยมา disrupt การดำเนินงานการทำธุรกิจหรือว่าการใช้ชีวิตของพวกเราเนี่ยค่ะก็เป็นอีกความท้าทายหนึ่งนะคะจากการพัฒนาของเทคโนโลยีที่เป็นไปอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะคะถึงแม้ว่าปัญญาประดิษฐ์หรือว่าเจ้าตัว AI เนี่ยจะมาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตพวกเรานะคะแต่มันก็เข้ามากระทบอาชีพของคนยุคใหม่เช่นกันค่ะไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่ใช้ทักษะทั่วไปนะคะอย่างเช่นการขับรถอีกหน่อยเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามีรถไร้คนขับพัฒนาขึ้นมาใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้นนะคะหรืออาชีพที่ใช้ทักษะเฉพาะนะคะอย่างการประเมินความเสี่ยงในการอนุมัติสินเชื่อเนี่ยไปจนถึงอาชีพที่เป็นวิชาชีพชั้นสูงอย่างนักกฎหมายก็อาจถูกทดแทนได้ด้วยเทคโนโลยีเช่นกันจากที่เราเห็นในปัจจุบันค่ะว่ากิจกรรมดังกล่าวนะคะทั้งการอนุมัติสินเชื่อก็ดีหรือว่าการพิพากษาคดีนะคะก็มีการประยุกต์นำเอา
ค่ะ
AI มาใช้บ้างแล้วนะคะในบางบริบทนอกจากจะมาปั่นป่วนอาชีพแล้วนะคะตัว AI เนี่ยค่ะยังมาปั่นป่วนเรื่องศีลธรรมแล้วก็ขอบเขตเรื่องการตีความความถูกต้องด้วยนะคะ เช่นประเด็นเรื่องของสิทธิความเป็นเจ้าของผลงานเราก็อาจจะเห็นว่ามีการใช้ AI เนี่ยมี มาสร้างชุดคำสั่งแล้วก็มาทำเป็นรูปนะคะโดยอาจถูกมองได้ว่ามันเป็นศิลปะก็เป็นข้อถกเถียงกันค่ะว่า AI สร้างรูปขึ้นมาเนี่ยมันเป็นศิลปะหรือเปล่าแล้วก็ถ้าคนที่สร้างรูปขึ้นมาตรงนั้นเนี่ยสามารถส่งเข้าไปประกวดแล้วชนะได้รางวัลเนี่ยได้ไหมนะคะอีกหนึ่งตัวอย่างเลยคือการใช้
ค่ะ
AI เนี่ยมาเขียนงานส่งอาจารย์ค่ะและก็บางคนเนี่ยก็ใช้ AI ที่สามารถเขียนบทความได้เนี่ยมารับจ้างทำการบ้านให้เพื่อนด้วยนะคะโดยในส่วนนี้ค่ะก็เป็นประเด็นถกเถียงกันว่า มันมีความถูกต้องแล้วก็ชอบธรรมในการใช้ AI ในบริบทแบบนั้นมากน้อยแค่ไหนค่ะความท้าทายสุดท้ายค่ะคือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่า climate change หรือภาวะโลกรวนที่เราเรียกกันเนี่ยนะคะที่กระตุ้นให้คนยุคใหม่เนี่ยต้องมีทักษะการปรับตัวทั้งในปัจจุบันและอนาคตค่ะในแง่การดำเนินชีวิตการทำงานรวมถึงการศึกษาหาความรู้แล้วก็ทักษะนะคะที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติด้วยค่ะการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะคะท่านผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะเห็นด้วยกับดิฉันว่ามันเกิดขึ้นในอัตราที่รวดเร็วขึ้นมากๆเลยเมื่อเทียบกับสมัยก่อนนะคะทำให้พวกเราต้องกลับมามองว่าพื้นที่แล้วก็แนวทางการเรียนรู้ของคนยุคใหม่ในประเทศไทยเนี่ยมันเอื้อต่อการปรับตัวแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นหรือยังอะค่ะ
อืมค่ะก็มีปัจจัยเรียกว่าเป็นความท้าทายที่คนรุ่นใหม่คนในยุคนี้เนี่ยต้องเผชิญเนี่ยก็3ประเด็นสำคัญหลักๆนะคะตั้งแต่เรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ที่เราอยู่โควิด -19 มาเนี่ยก็ประมาณ3ปีแล้วนะคะแล้วก็มีเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทมีเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศตรงนี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการเรียนรู้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็นอกจากปัจจัย3ปัจจัยนั้นที่มากระตุ้นให้เราเนี่ยต้องปรับตัวแล้วนะคะถ้าเราประมองเรื่องข้อมูลของดัชนีทุนมนุษย์หรือว่า
ค่ะ
Human Capital Index ของประเทศไทยนะคะจากข้อมูลในปีคศ 2020 เนี่ยแล้วก็แบบสำรวจปีซ่าซึ่งเป็นการประเมินผลนักเรียนเนี่ยร่วมกับนานาชาตินะคะผลในปี 2018 สามารถสะท้อนได้ค่ะว่าความพร้อมในการปรับตัวของเด็กไทยนะคะอายุประมาณ 15 ปีเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะจาก3ความท้าทายข้างต้นที่ได้กล่าวมานะคะข้อมูลจากทุนมนุษย์เนี่ยค่ะของไทยจะบ่งชี้ว่าเด็กแรกเกิดนะคะในวันนี้ค่ะ เมื่อกลายเป็นแรงงานในอีก 18 ปีข้างหน้าเนี่ยจะสามารถทำงานได้เพียงร้อยละ 61% นะคะขอโทษค่ะร้อยละ 61 ของระดับเต็มศักยภาพเท่านั้นนะคะรวมทั้งความพร้อมในการปรับตัวของเด็กไทยอายุ 15 เนี่ยอยู่รั้งท้ายในระดับโลกเลยทำให้ ประเทศไทยเนี่ยต้องยังไม่มีความพร้อมในการปรับตัวมากเท่าที่ควรนะคะรวมถึงยังมีประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำที่เข้ามาซ้ำเติมตรงนี้อีกที่เด็กจากครอบครัวที่มีฐานะยากจนค่ะมีความพร้อมในการปรับตัวน้อยกว่าเด็กจากครอบครัวที่มีฐานะดีกว่ามากอย่างมีนัยสำคัญนะคะดังนั้นนะคะพื้นที่การเรียนรู้ที่จะมาเสริมสร้างทักษะเรื่องการปรับตัวของคนไทยคนยุคใหม่นะคะจึงมีความจำเป็นมากๆค่ะ เมื่อเรากลับมามองพื้นที่การเรียนรู้ของไทยนะคะอยากชวนทุกท่านมองใน4องค์ประกอบของพื้นที่หลัก นะคะในการในสัมมนาเนี่ยก็ชวนมอง4องค์ประกอบเลยก็คือประตูเข้าพื้นที่ค่ะอันที่2คือความทันสมัยของพื้นที่นะคะปัจจัยที่3ก็คือสะพานเชื่อมโยงแต่ละพื้นที่แล้วก็ปัจจัยที่4คือความปลอดภัยของแต่ละพื้นที่ค่ะก็อยากจะขอพาทุกท่านเนี่ยเข้าไปดูในแต่ละปัจจัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นทางเข้าค่ะประตูนะคะยังไม่เปิดกว้างมากพอทุกคนยังไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่การเรียนรู้ได้ค่ะนอกจากข้อจำกัดในการเรียนรู้ในระบบแล้วเนี่ยค่ะจะเห็นว่าแหล่งหรือพื้นที่การเรียนรู้นอกระบบนะคะเช่นพิพิธภัณฑ์หอศิลปะหรือว่าห้องสมุดของประเทศไทยนั้นนะคะยังมีค่อนข้างน้อยโดยเฉพาะในเขตพื้นที่นอกกรุงเทพมหานครนะคะมีการสำรวจจาก โครงการของ Kids for Kids ค่ะพบว่าเยาวชนไทยนะคะอายุ 15-25 ปีเนี่ยค่ะ 28% ไม่เคยไปเลยนะคะแหล่งเรียนรู้ดังกล่าวที่ได้กล่าวมาข้างต้นโดยมีสาเหตุหลักค่ะคืออยู่ไกลค่ะแล้วก็มีไม่มากเพียงพอนะคะ องค์ประกอบที่2ก็คือเรื่องของความทันสมัยของพื้นที่การเรียนรู้ค่ะประเด็นนี้สะท้อนเรื่องความรู้ส่วนใหญ่ในห้องเรียน ยังเป็นเรื่องตายตัวอยู่นะคะ การเรียนรู้เนี่ยที่จะนำไปใช้กับโลกจริงได้เนี่ยจำเป็นต้องส่งเสริมการคิดขั้นสูงได้แก่การวิเคราะห์การประเมินคุณค่าหรือว่าการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ค่ะ แต่ว่าในห้องเรียนไทยเนี่ยยังให้น้ำหนักในส่วนนี้ค่อนข้างน้อยอยู่นะคะ แล้วก็ประเด็นต่อมาค่ะเป็นเรื่องของการขาดสะพานเชื่อมความรู้ในแล้วก็นอกห้องเรียนค่ะ ซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆเลยนะคะ สื่อการสอนในห้องเรียนส่วนใหญ่เนี่ยยังขาดความเชื่อมโยงกับโลกภายนอกที่มีบริบทค่อนข้างซับซ้อน แม้บางโรงเรียนเนี่ยจะนำปัญหาในชีวิตประจำวันอย่างโรงเรียนในจังหวัดสตูลเนี่ยค่ะ มีการนำปัญหาเรื่องทำอย่างไรจึงจะลดค่าไฟของชุมชนได้นะคะ ซึ่งโจทย์แบบนี้ค่ะทำให้ทั้งเด็กแล้วก็ครูแล้วก็ชุมชนเนี่ยเกิดการเรียนรู้ไปพร้อมกัน แต่การสอนในลักษณะนี้ค่ะยังอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดอยู่สำหรับการเรียนรู้เนี่ยค่ะเพื่อไปทำงาน ปัจจุบันก็มีหลักสูตรที่พัฒนา ร่วมกับสถานประกอบการต่างๆ เพื่อสร้างการเรียนรู้ในที่ทำงานจริงเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่าหลักสูตรประเภทนี้ค่ะ เมื่อเทียบกับสัดส่วนการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยก็ยังมีค่อนข้างน้อยอยู่นะคะ แล้วก็และท้ายสุดเลยค่ะ ความปลอดภัยค่ะของพื้นที่การเรียนรู้ในประเทศเรานะคะ ยัง อาจจะไม่ปลอดภัยนะค่ะในการตั้งคำถามในประเด็นต่างๆ โดยเฉพาะการตั้งคำถามเกี่ยวกับประเด็นที่เกี่ยวกับบรรทัดฐานหรือแนวปฏิบัติแบบเดิม อาจถูกมองเป็นสิ่งที่ผิดไปแล้วก็รับไม่ได้นะคะ ทำให้ไม่เกิดการตั้งคำถามแล้วก็เปิดรับมุมมองใหม่ แล้วก็รวมถึงการเรียนรู้ร่วมกันในสังคมด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะถึงแม้ว่าพื้นที่ออนไลน์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างมากขึ้นทำให้ประเด็นต่างๆที่อาจจะไม่เคยถูกการตั้งคำถามมาตั้งคำถาม เช่นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องศาสนา หรือประเด็นเรื่องเพศนะคะ แต่พื้นที่ในออนไลน์บางทีก็ยังไม่เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยเช่นกันค่ะ ขอยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สดๆร้อนๆเลยที่ มีเป็นประเด็นในโลกออนไลน์นะคะ คือข้อสอบ TGAT ของไทยนะคะ ที่ว่าด้วยการเลือกเมนูอาหารค่ะที่ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ ซึ่งทางผู้ออกข้อสอบเนี่ยต้องการผนวกเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนข้อที่ 13 นะเข้ามาเป็นการทดสอบความรู้นะคะ ในการเป็นพลเมืองที่ช่วยแก้ปัญหาสังคมของนักเรียนด้วยนะคะ แต่ว่าการตั้งคำถามเนี่ยแล้วก็การคาดหวังคำตอบจากคำถามดังกล่าว ถึงแม้จะมีความมุ่งหมายที่ดีนะคะ ที่สอดแทรกประเด็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเข้าไปแต่ว่าการออกแบบคำถามแล้วก็การคาดหวังคำตอบนั้นนะคะ ยังเน้นคำตอบที่ตายตัวอยู่ แล้วก็ขาดบริบทเชื่อมโยงกับชีวิตจริงของผู้เรียนแต่ละคนนะคะ หากเราตัดประเด็นเรื่องของการตั้งคำถามแบบนั้นเป็นคำถามปรนัยออกไปนะคะ เราจะเห็นว่าประเด็นเรื่องเมนูอาหารกับภาวะโลกรวนเนี่ยกลายมาเป็นที่ถกกันมากเลยในโลกออนไลน์ ซึ่งหากมองในแง่การเรียนรู้เนี่ยการถกกันแบบนี้มันก็เป็นการเรียนรู้ร่วมกันที่ดีนะคะ ที่มองทำให้เห็นมุมมองแล้วก็แนวคิดที่ต่างกันออกไป แต่หากมองในภาพรวมทั้ง4ประเด็นที่ดิฉันกล่าวมาข้างต้นเนี่ยค่ะจะเห็นว่าพื้นที่การเรียนรู้ของไทยนะคะ ประตูยังไม่เปิดกว้างมากพอสำหรับทุกคน พื้นที่อาจจะยังไม่ทันสมัย แล้วก็ยังไม่มีสะพานเชื่อมความรู้ในห้องเรียนกับชีวิตประจำวันมากพอ แล้วก็ พื้นที่การเรียนรู้เนี่ยอาจจะยังไม่ปลอดภัยนะคะสำหรับการตั้งคำถาม ซึ่งเป็นข้อจำกัดแล้วก็ความท้าทายในการเรียนรู้เพื่อเพิ่มทักษะในการปรับตัวของคนไทยนะคะในอนาคตค่ะ
ค่ะก็เห็นภาพชัดเจนเลยแล้วก็มีมิติต่างๆที่มีมิติที่เป็นความสำคัญนะคะองค์ประกอบของพื้นที่การเรียนรู้ที่เป็นสภาพการของสังคมไทยที่นักวิจัยไป รีวิวดูแล้วก็พบสถานการณ์เป็นแบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะทำให้ประตูของการเรียนรู้เนี่ยเปิดกว้างขึ้นทันสมัยขึ้นมีความปลอดภัยมากขึ้นมีการเชื่อมความรู้กันมากขึ้นเนี่ยมีข้อเสนอยังไงหรือว่ามีตัวอย่างอะไรในต่างประเทศที่น่าสนใจบ้างไหมคะ
ค่ะก็ พื้นที่การเรียนรู้เนี่ยค่ะอย่างที่แจ้งไปว่าอาจจะต้องถูกออกแบบใหม่นะคะเพื่อให้คนไทยได้กล้าลองแล้วก็พร้อมเติบโตนะคะก่อนจะเสนอว่า พื้นที่การเรียนรู้ในไทยเนี่ยจะปรับไปมีรูปแบบหรือหน้าตาอย่างไรก็ขอชวนทุกท่านเนี่ยมามองพื้นที่การเรียนรู้ที่เป็นกรณีศึกษาในบริบทเมืองแห่งการเรียนรู้นะคะเพื่อมองภาพการสร้างพื้นที่การเรียนรู้สำหรับคนยุคใหม่
ค่ะ
โดยอาจจะขออนุญาตยกตัวอย่างโครงการ 2 โครงการขึ้นมานะคะ คือโครงการแรกชื่อว่าโครงการ Whole City ค่ะที่เมืองเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งเป็น อยู่ที่เมืองซูวอนประเทศเกาหลีใต้นะคะสำหรับตัวอย่างโครงการเมือง Whole City นะคะ Whole City ซึ่งแปลว่าทั้งเมืองเนี่ยมีการออกแบบพื้นที่การเรียนรู้ที่สะท้อนถึงการมีสะพานเชื่อมที่แข็งแรงนะคะในการเชื่อมความรู้ทั้งในแล้วก็นอกห้องเรียนอย่างชัดเจนสิ่งที่ดิฉันชอบมากที่สุดนะคะในโครงการนี้ก็คือคุณครูเนี่ยค่ะสามารถพานักเรียนขึ้นรถสาธารณะฟรีนะคะไปยังแหล่งเรียนรู้ต่างๆในเวลาเรียนได้นะคะทำให้นักเรียนที่ นอกเวลาเรียนที่อาจจะไม่ได้มีการเดินทางไปแหล่งการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยสามารถมาเก็บเกี่ยวความรู้แล้วก็เรียนรู้ตรงนี้ในห้องเรียนได้นะคะมีการเรียนการสอนที่ทันสมัยโดยใช้ปัญหานำนะคะการเรียนรู้แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะเพราะคุณครูเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่เป็นผู้กุมความรู้แต่ว่าเป็นมีหน้าที่เป็น facilitator หรือว่าผู้อำนวยการเรียนรู้แทนนะคะนอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียนที่โครงการ Whole City เนี่ยมีการออกแบบหรือสร้าง โครงสร้างพื้นฐานให้นักเรียนเข้าถึง แหล่งเรียนรู้ตรงนั้นได้นะคะ ยังมีการออกแบบห้องสมุดสาธารณะให้เป็นพื้นที่ที่ทุกคนเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ใช้พื้นที่ได้ด้วยนะคะโดยห้องสมุดเนี่ยไม่ได้มีแค่หนังสืออย่างเดียวแต่ว่าจะมีพื้นที่ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาทำกิจกรรมหรือว่าใช้พื้นที่นะคะเพื่อตอบโจทย์ความมุ่งหมายของตัวเองด้วยนะคะ อีกโครงการหนึ่งอยากพาเข้ามาดูตัวอย่างใกล้บ้านเราหน่อยค่ะคือกรณีศึกษาจากเมืองซูวอนประเทศเกาหลีใต้นะคะที่มีแหล่งการเรียนรู้มากมายหลายรูปแบบเลยนะคะโดยมีสถานที่อำนวยความสะดวกในด้านการเรียนรู้ค่ะมากกว่า600แห่งนะคะแหล่งการเรียนรู้ในเมืองซูวอนเนี่ยค่ะก็สะท้อนแล้วก็ตอบโจทย์ของคนยุคใหม่ที่หลากหลายเลยนะคะเช่น การมีสถาบันการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะที่ผู้สูงอายุเนี่ยอยากจะเรียนรู้อะไรหรือมาทำกิจกรรมร่วมกันก็สามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือมีสถาบันที่เป็นพื้นที่ให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสมาแชร์ความรู้ที่ตัวเองมีนะคะ เพื่อเป็นการสร้างระบบนิเวศแห่งการเรียนรู้ นักศึกษามหาวิทยาลัยที่อยากจะทดลองสื่อสารสิ่งที่ตัวเองเรียนมาให้คนภายนอกฟังนะคะ ก็สามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้แชร์ความรู้ได้เหมือนกันค่ะ และที่น่าสนใจที่สุดนะคะ ก็คือพื้นที่ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ห้องน้ำค่ะ หรือว่าศูนย์วัฒนธรรมแฮวูแจที่สอนเรื่องใกล้ตัวอย่างเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องการขับถ่ายที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงกันนะคะ พื้นที่การเรียนรู้ของเมืองซูวอนเนี่ยค่ะ จะเห็นว่ามีการออกแบบให้มีประตูที่เปิดกว้าง แล้วก็มีสะพานเชื่อมเพียงพอ โดยการสร้างเครือข่ายพื้นที่การเรียนรู้ให้คนเข้าถึงได้นะคะ โดยการเดินเพียง 5-10 นาทีจากบ้านเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีการทำพื้นที่ให้ทันสมัยตอบโจทย์ผู้เรียน โดยเขาทำอย่างนี้ค่ะ โดยการเซอร์เวย์ความต้องการของประชาชนในพื้นที่ แล้วก็ให้ทุกคนในพื้นที่เนี่ยมีส่วนร่วมในการออกแบบ คณะทำงานของพื้นที่การเรียนรู้เนี่ยก็จะมาจากทุกภาคส่วนนะคะ ไม่ได้มาจากภาครัฐอย่างเดียว ที่สำคัญนะคะ เขาใช้สื่อเพื่อประชาสัมพันธ์ โอกาส แล้วก็พื้นที่ในการเรียนรู้ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงพื้นที่การเรียนรู้ตรงนี้ได้ในวงกว้างมากขึ้นนะคะ หากกลับมามองพื้นที่การเรียนรู้ของไทยนะคะ เราจะทำอย่างไรคะเพื่อปรับพื้นที่การเรียนรู้ของเราให้ตอบโจทย์คนยุคใหม่ แล้วก็สร้างทักษะการปรับตัวมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
การสร้างพื้นที่การเรียนรู้เนี่ยค่ะอาจจะต้อง ขอเสนอเป็นการทำ3ปรับด้วยกันก็คือ1ปรับการลงทุนค่ะ2คือปรับเป้าหมายให้ผู้เรียนมีทักษะในการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็3คือปรับบรรทัดฐานสังคมหากมองทั้ง3ปรับเนี่ยนะคะผนวกเข้ากับลักษณะของพื้นที่การเรียนรู้ที่ชวนคุยไปข้างต้นทั้งเรื่องประตูความทันสมัยสภาแล้วก็ความปลอดภัยนะคะอาจกล่าวได้ว่าหากต้องการขยายประตูให้คนเข้าถึงการเรียนรู้มากขึ้นเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับการลงทุนค่ะเพื่อเน้นมาตรการเพิ่มโอกาสการเข้าถึงพื้นที่การเรียนรู้ในทุกระดับนะคะแล้วก็หากต้องการทำให้พื้นที่ทันสมัยมากขึ้นต้องปรับการลงทุนเช่นกันนะเพื่อขจัดอุปสรรคในการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้ามาใช้ในการเรียนรู้ค่ะแล้วก็มีการปรับระเบียบเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างสื่อการเรียนรู้หรือการเรียนการสอนแบบใหม่อย่างโมเดล subscription เนี่ยที่เราไปรีวิวมาเนี่ยก็เป็นโมเดลที่สามารถทำให้ ห้องเรียนหรือว่าหน่วยการเรียนเนี่ยค่ะแชร์ต้นทุนระหว่างหน่วยงานได้นะคะรวมถึงต้องมีการปรับหลักสูตรแกนกลางอย่างสม่ำเสมอเพื่อยกระดับเป้าหมายการเรียนรู้ให้ผู้เรียนพร้อมปรับตัวด้วยค่ะหากต้องการสร้างสะพานเชื่อมที่แข็งแรงค่ะต้องปรับการลงทุนเช่นกันนะคะเช่นการนำที่ดินของรัฐที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยมาสร้างแหล่งการเรียนรู้เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้มากขึ้นหรือว่าการนำพื้นที่ของเอกชนที่ไม่ใช้แล้วนะคะมาทำพื้นที่การเรียนรู้นะคะก็จะมีการร่วมมือระหว่างรัฐกับเอกชนมากขึ้นนะคะตรงนี้ทำให้พื้นที่ในจังหวัดที่มีแหล่งการเรียนรู้ค่อนข้างน้อยเนี่ยเข้าถึงพื้นที่การเรียนรู้ได้มากขึ้นนะคะเอกชนอาจจะสร้างพิพิธภัณฑ์ที่เป็นความรู้เฉพาะของธุรกิจ ทั้งนี้นะคะ รัฐก็ต้องช่วยเสริมแรงจูงใจให้เอกชนเนี่ยหันมาลงทุนในพื้นที่เหล่านี้เช่นกันค่ะ ความร่วมมือกับเอกชน นอกจากนั้นยังรวมไปถึงการพัฒนาหลักสูตรนะคะ การเรียนรู้โดยมีภาคเอกชนเป็นภาคีเพื่อยกระดับเป้าหมายการเรียนรู้ให้เชื่อมกับการปฏิบัติงานจริง ในบริบทที่ทำงานจริง รวมถึงปรับปรุงแล้วก็พัฒนาการผลิตบุคลากรผู้สอนให้สามารถออกแบบกระบวนการเรียนรู้ที่จะสร้างสะพานเชื่อมโยงความรู้ในและนอกห้องเรียนเข้าด้วยกันได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเห็นว่าการปรับข้างต้นเนี่ยจะเน้นการปรับการลงทุน แล้วก็ปรับเป้าหมายการเรียนรู้ แต่ว่าการปรับบรรทัดฐานของสังคมค่ะเพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยในการเรียนรู้ก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันนะคะ การจะปรับบรรทัดฐานของสังคมนั้นค่ะสื่อค่ะมีบทบาทสำคัญมาก โดยสื่อจะต้องนำเสนอข้อมูลหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะให้รอบด้าน โดยเฉพาะประเด็นที่เป็นที่ถกเถียงของสังคม หรือประเด็นที่ละเอียดอ่อนเนี่ยเพื่อให้คนในสังคมได้เรียนรู้จากมุมมองที่หลากหลายมากขึ้นนอกจากนี้อาจจะหลีกเลี่ยงนำเสนอข้อมูลในลักษณะที่นำไปสู่คำตอบตายตัวคำตอบเดียว เพื่อให้คนในสังคมเนี่ยเรียนรู้ที่จะรับฟังความคิดเห็น ในต่างมุมที่ซับซ้อนแล้วก็หลากหลาย ยอมรับความแตกต่างมากขึ้นนะคะ เมื่อมีการปรับการลงทุน ปรับการเรียนรู้ ปรับเป้าหมายของสังคม เพื่อสร้างพื้นที่การเรียนรู้อันพึงประสงค์แล้วเนี่ยค่ะ พื้นที่เหล่านี้ก็จะเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่เปิดกว้างสำหรับคนยุคใหม่ทุกเพศทุกวัยนะคะ ให้เรียนรู้ทักษะที่สนใจเชื่อมโยงกับโลกจริง แล้วก็เสริมทักษะการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วได้ด้วยค่ะ
ค่ะก็มีข้อเสนอที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยนะคะใหญ่ๆก็คือ3ปรับปรับการลงทุนปรับเป้าหมายแล้วก็ปรับบรรทัดฐานของสังคมด้วยนะคะในบ้านเราเนี่ยพอจะมีตัวอย่างองค์กรไหนหน่วยงานไหนหรือว่ากระบวนการแบบไหนที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่จะช่วยให้เห็นว่ามีการส่งเสริมพื้นที่แห่งการเรียนรู้ของคนรุ่นใหม่อะค่ะ
ค่ะอย่างในบ้านเรานะคะก็จะมี โครงการของ TK Park ใช่ไหมคะที่สร้างศูนย์การเรียนรู้ทั่วประเทศนะคะแต่ว่าตรงนี้ค่ะถ้ามีสื่อมาช่วยเพิ่มเติมขึ้นมาว่าเรามี TK Park หรือว่าศูนย์การเรียนรู้เนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างแล้วก็ใครเข้ามาใช้ได้บ้างนะคะก็จะทำให้การกระจายผลเนี่ยค่ะมันดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของตัวอย่างเช่น โรงเรียนนักเดินป่าไม่แน่ใจว่าท่านผู้ฟังเคยได้ยินกันหรือเปล่านะคะโรงเรียนนักเดินป่าเนี่ยจะอยู่ในจังหวัดน่านนะคะที่เปิดโอกาสให้คนทุกเพศทุกวัยทุกรุ่นเนี่ยเข้าไปเรียนรู้วัฒนธรรมการเดินป่าสากลซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็ต้องไปเรียนออนไลน์ก่อนนะคะแล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็จะไปได้ไปเรียนเรื่องการเดินป่าแต่ว่าการเดินป่าตรงนี้เราไม่ได้ไปเรียนอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเราจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมสากลซึ่งในการไปที่ไหนหรือการเดินป่าที่อื่นๆเนี่ยเราก็จะได้เคารพธรรมชาติเรียนรู้เรื่องการปรับตัวด้วยค่ะซึ่งเราจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นการเชื่อมโยงระหว่างความรู้เรื่องนิเวศความรู้เรื่องการปรับตัวแล้วก็ความรู้เรื่องการเคารพธรรมชาติไปด้วยนะคะก็จะเป็น2โครงการนี้ที่อยากยกตัวอย่างขึ้นมาค่ะ
ค่ะก็เป็นโครงการที่ดีอย่าง TK Park นี่ก็มีมานานแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนอกจากจะไปที่ TK Park ได้เนี่ยก็จะมีรูปแบบของการให้ยืมหนังสือแบบออนไลน์ด้วยนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กกับครอบครัวด้วยส่วนโรงเรียนเดินป่านี่ก็เป็นแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับตัวอย่างของพื้นที่การเรียนรู้ที่บ้านเราก็คงจะมีความท้าทายอีกหลายเรื่องแล้วก็ยังต้องทำกันอีกหลายประเด็นเหมือนกันที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้นะคะสุดท้ายเนี่ยจากผลการวิจัยแล้วก็ข้อเสนอที่นักวิจัยค้นพบเนี่ยค่ะมีข้อเสนออย่างไรสำหรับการจะต่อยอดสิ่งที่เป็นผลการศึกษาในครั้งนี้บ้างคะ
ค่ะจริงๆจากนอกจาก3ปรับที่กล่าวมาข้างต้นแล้วอะค่ะประเด็นสำคัญเลยก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมเองเพราะว่าการลงทุนในพื้นที่การศึกษาหรือว่าการปรับปรุงเนี่ยเราต้องมองให้เห็น ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกภาคส่วนนะคะก็เลยอยากจะไฮไลท์เรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากต้องฟังทุกภาคส่วนแล้วก็ให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องสื่อค่ะอย่างที่กล่าวไปแล้วในข้างต้นว่าเรื่องสื่อเนี่ยนอกจากสื่อเองเนี่ยจะเป็น แหล่งการเรียนรู้แล้วเนี่ยค่ะยังเป็นแหล่งที่ช่วยกระจายผลของการ พื้นที่การเรียนรู้ที่มันมีอยู่ในปัจจุบันด้วยนะคะก็เรื่องความร่วมมือแล้วก็เรื่องบทบาทสื่อที่อยากจะไฮไลท์เพิ่มเติมค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าคงจะต้องช่วยกันขับเคลื่อนจากทุกภาคส่วนเลยนะคะแล้วก็สื่อมวลชนก็มีบทบาทสำคัญที่จะส่งเสริมพื้นที่ของการเรียนรู้ที่เปิดกว้างปลอดภัยเพื่อคนยุคใหม่ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณดร.ชาริกาเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ได้มาร่วมแลกเปลี่ยนแล้วก็ให้มุมมองในการสร้างพื้นที่การเรียนรู้สำหรับคนรุ่นใหม่คนยุคใหม่ในยุคนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้คุยกันนะคะกับนักวิจัยของ TDRI ดร.ชาริกา ชาญนันทพิพัฒน์นะคะนักวิชาการการดำเนินธุรกิจและการพัฒนาที่ยั่งยืนสำหรับเรื่องของพื้นที่การเรียนรู้ที่เปิดกว้างปลอดภัยเพื่อคนยุคใหม่นะคะอย่างที่ดร.ชาริกาบอกว่ามีความท้าทายหลายเรื่องนะคะที่คนยุคใหม่เนี่ยเจอก็คือเรื่องของโควิด -19 ที่ก็ต้องปรับตัวแล้วก็ต้องพัฒนาทักษะต่างๆกันพอสมควรนะคะมีแผลเก่าแผลกว้างแผลลึกแล้วก็แผลเป็นที่ตอนนี้เนี่ยถือว่าคงจะต้องมีวิธีการที่จะต้องสร้างพื้นที่การเรียนรู้ที่เรียกได้ว่าทำให้คนในยุคนี้เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาการเรียนรู้ของตัวเองได้นะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของความปั่นป่วนของเทคโนโลยีอย่าง AI ก็ไม่มีบทบาทเยอะนะคะแล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศรวมไปถึงข้อเสนอของนักวิจัยนะคะว่าในเมื่อสภาพการเป็นแบบนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการปรับกันอยู่หลายเรื่องนะคะปรับการลงทุนปรับเป้าหมายแล้วก็ปรับบรรทัดฐานสังคมเพื่อจะสร้างพื้นที่การเรียนรู้นะคะที่เปิดกว้างมากขึ้นทันสมัยมากขึ้น มีการเชื่อมความรู้มากขึ้นแล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะคะวันนี้ได้ความรู้รอบด้านเลยจากนักวิจัยของ TDRI นะคะและวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะขอบคุณคุณผู้ฟังสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ